ทำให้ได้ถ้าต้องการคือได้ตลาดสูงทับเข้ามาเป็นตีกลุ่มของเขาจะดำเนินการต่อได้เป็นตลาดที่มีความมั่นคงได้มาเข้ามานะ ได้เป็นเช่าเป็น ผมมี นะครับ ในราคา เบอร์ศูนย์เบอร์ขายซื้ออยู่ที่ห้าสิบบาท นะครับเบอร์สองเบอร์สามขายซื้ออยู่ที่สี่สิบบาทนะครับต่อหน้า ในทางเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนนะครับไม่ผลผลิตตลาด เกษตร เนื่องจากว่าผลผลิตเสียหายอย่างจึงจะพบว่าเมื่อกี้กลางคืนแค่ถึงทีสอง เพียงเอาส้มออกพรุ่งนี้ก็ได้
จะปาท่านประธานกับผมมีทีมงานที่จะปาไปนะครับ อ่าครับแนวสวนส้มเลยนะครับเนาะแต่วันนี้ เฮาเนี่ยเขาก็ไปกันโอ้กันไปครับวันนี้ก็ขอพวกเรานะครับขอบคุณท่านท่านผู้ใหญ่ครับ
อยู่หุบเขาหุบดอยเนาะ หุบเขาหุบดอย เลาะแม่น้ำน่านนี่นะครับ นี่แม่น้ำน่าน
เวลามันเข้าแล้วมันยังงอเนี่ยใบจะดำ
นี่เขาได้พ่นยาก่อนนี่
นี่นี่มันแหละพ่นช่วงช่วงแรกนี่พ่นที่ เปิดอนุญาตให้พ่นเนาะ
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคือ
ใจ ค่าแรงเขาใจน้อยกว่า
เขาทำเป็นพันๆต้นหมดได้สตังค์
อย่างนี้นะเนี่ยรีออกนี่แล้วเอาปูนยา
ครับครับ
แล้วเขาเขาปิดเขาจ้างก่อนถามก่อน
นี่นี่จะต้องดกดกแน่นอน
ดกอยู่แล้ว
ดกแน่นอน
ถามเรื่องของน้ำ
เจ้ามันหมดเลย
เอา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 หน้าโผล่ขึ้นมาด้วยค่ะ
หน้าโผล่ขึ้นมาจะเป็นลม
ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง กดไลค์นะครับ หนึ่งสอง
เออน้ำพริกเกลือมาเนาะ พริกเกลือ
ต้องต้องวัดเรา
ยางไหลนี่นะ มันเป็นเจี้ย เนาะ มีเจี้ย
สวยงาม